เคยสังเกตไหมครับว่า แต่ละช่วงชีวิตที่ผ่านมา เวลาเงินเดือนมากขึ้น เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ซื้อของที่อยากได้ ในวันที่ได้เราก็รู้สึกสุขใจ ที่เป้าหมายที่เฝ้าคอยสำเร็จ แต่ไม่กี่วันความสุขก็หายไป กลับเป็นความทุกข์ที่วนมานั่นในใจ ได้โบนัสสิ้นปี วันแรกก็ดีใจ แต่ไม่กี่วันมันก็กลายเป็นตัวเลขในบัญชีธรรมดา เหลือแต่ความกังวลว่าฉันจะรักษาตัวเลขนี้ไว้ยังไงดี แล้วปีหน้าจะได้อีกไหม ได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ ช่วงแรกก็ภูมิใจ แต่ไม่นาน ความเครียด ความรับผิดชอบใหม่ๆ ก็ถาโถมเข้ามาแทน นี่แหละครับ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน ทุกขังในไตรลักษณ์ไม่ได้หมายถึงความเศร้าอย่างเดียว แต่คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ถูกบีบคั้นอยู่เสมอ โดยทุกข์มีสามระดับ คือ หนึ่ง ทุกข์ทุกข์ คือความทุกข์ทั่วไปที่เรารู้จักกันดี เช่น ความเจ็บปวดทางกาย ความเศร้าทางใจ หรือการประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ สอง วิปริณามทุกข์ คือความสุขที่เปลี่ยนเป็นทุกข์ เช่น เงินหรือความสำเร็จที่ไม่นานก็จางหาย สาม สังขารทุกข์ คือทุกข์ระดับที่ลึกที่สุด จากสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นประกอบเป็นตัวเราหรือขันธ์ห้าได้เสื่อมไป ทั้งร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้